ถวาย กราบสามครั้งพร้อมกัน ส่วนคุณพระธรรมในคุณว่าพระธรรมคำสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นะที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานะหรือปริยัติที่รวมสั้นๆเรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวททั้งหมดทั้งปวงนั้นนะเป็นข้อปฏิบัติสำหรับผู้ที่ได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือได้ศึกษาธรรมมันดีแล้วได้ได้น้อมนำหลักธรรมนั้นไปประพฤติปฏิบัติความที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระธรรมนั้นแหละธรรมทั้งหลายทั้งปวงย่อมจะคุ้มครองรักษาผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินเดินออกออกออกเลย
พ่อแม่ญาติพี่น้องถวายบาตรสามเณร
ใกล้ๆหมอบควร หมอบควร ประเคนบาตร โอ้กราบกราบกราบสามครั้ง
วางผ้าลง ภาวะตาม
กราบพร้อมกันกราบพร้อมกันกราบก็ได้
ว่าพร้อมกันนะกราบพร้อมกัน เอาบาตรใหญ่เลย
กาสะ กาลุยัง กัตตวา นิสยัง เทธเมปันเต
เธอได้เข้ามาขอนิสัย นะคือคือขออยู่ด้วยขอให้เราเป็นอุปัชฌาย์อุปัชฌาย์แปลว่าผู้เพ่งดูโดยขณะหมายถึงว่าเพ่งพิจารณาดูโทษดูความถูกต้องไม่ถูกต้องโดยความสมควรหรือไม่สมควรเราได้พิจารณาเห็นสมควรแล้วจึงกล่าวคำว่าปฏิรูปังแปลว่าสมควรโอปายกังแปลว่าชอบด้วยอุบายปาสาธิเกนะสัมปาเทถะ ขอจงยังความปฏิบัติที่ถึงพร้อมด้วยอาการน่าเลื่อมใสเถิดเธอได้กล่าวคำเป็นภาระธุระของกันและกันว่าอัจฉตเคธานิเถโรเป็นต้นดังนี้แต่ข้าแต่ท่านผู้เจริญตั้งแต่วันนี้เป็นต้นใจข้าพเจ้าเป็นภาระของพระเถระพระเถระเป็นภาระของข้าพเจ้าต่างฝ่ายต่างเป็นภาระธุระของกันและกันมีดวงจิตสนิทสนมกันดุจบิดากับบุตรนั้นฉะนั้นนะต่อจากนี้ไปจะยกเธอทั้งสองขึ้นเป็นพระภิกษุในพระธรรมวินัยขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อของตนเป็นภาษาไทยไม่สะดวก ไม่สะดวกแก่การสวดกรรมวาจาจารย์ต่อไปก็จะได้สมมุติตัวเอ่อชื่อสมมุติชื่อของเธอสมัยเป็นภาษาบาลี โดย โดย พระกรรมวาจารย์เมื่อสอบถามว่าโกเออกินนาโมสิเธอชื่อว่าอะไรเพิ่งตอบว่าอหังพันเตนาโคนามะข้าแต่ท่านผู้เจริญข้าพเจ้าชื่อว่านาคะอามาพันเต
อามะ ภันเต
ส่วนชั้นอุปัชฌาย์มีนามฉายาว่าติตาเทโร เมื่อพระกรรมอาจารย์สวดถามโคนาโมเตอุปชายโย อุปัชฌาย์เธอชื่อว่าอะไรพึงตอบว่าอุปชายโยเมพันเตยัสสมาติสเทโรนามะข้าแต่ท่านผู้เจริญอุปัชฌายะของพระเจ้าชื่อว่าติสเถระต่อจากนี้ไปจะได้บอกบาตรใต้จีวรให้เธอจำไว้ในจิตอธิษฐานเป็นดับต่อไป คุกเข่าขึ้น
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ครับ อ่ะพนมมือขึ้นเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาอีก ปัทมังอุปชังกาหะเปโตโปอุปชังกาหะเปตวะปัตตจิรังจิตพันหิทังอุปสัมปทายะปุริมาจิตตังภควตาวุตังตันตานุมยาเตอุปชายนะตถาจิกเนอนุคาตปังหุติตันเตสกจังโสตพังอายันเตปัตโตนี่บาทของเธอ
อามะ ภันเต
อายังสังฆาตินี่ผ้าสังฆาติของเธอ
อามะ ภันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะ ภันเต
นี่ผ้าห่มของเธออายังอันตรวาสโก
อามะ ภันเต
นี่ผ้านุ่งของเธอ อ่าต่อเอ่อคัจฉะอมุมเหโอกาเสติฐาหิเดี๋ยวไปยืนตรงนั้นนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเมภันเตสังโฆ นาโค อายสมโตติสัสสะอุปสัมปทาเปโก ยาจิสังคสะปตะกลังอหังนาคังอนุสาสยัง โอนาสินาคายังเตสัจจาโรปุตตาโร ยังนาทันตังสังฆมัจเจปุชันเตสัตตังนาทีทิวัตพังอสัตตังนาทีทิวัตพังมาโกวิคาสีมาโกมังโกโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเตเทวรุทา อาภาทาทุกขัง อันโด ทิลาโส โสโส อัปปมาโร ม อนุโสสิ ปุริโสสิ อุชิโสสิ อันนโนสิ นาสิลาชปโต อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ ปริปุณวีสติวโสสิ ปริปุณันเตปัตตจีวลัง อินาโหสิ โอนาโคเตอุปชาโย
ว่าดังๆนะ
อุปสัมปทัง
อุปสัมปทัง
ยาจามิ
ยาจามิ
อุลุมปตุมัง
อุลุมปตุมัง
พันเตสังโฆ
พันเตสังโฆ
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปทายะ
ทุติยัมปิ ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พันเตสังฆัง
พันเต
ยังนาโค อายสมโตติสัสสะอุปสัมปทาเปโค ยาทิสังคัสสะปัตตกลังอาหังนาคังอันตรายิเกธัมเมปุชายัง สุนาสินาคาอายันเตสัจจกาโรภูตกาโร ยังชาตังตังปุชาเมสันตังอัตถิทิวัตพังอสันตังนัตถิทิวัตพังสันติเต เอวะรูปาอาพาธากุทัง
นัตถิพันเต
อันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปปมาโร
นัตถิพันเต
มันปุริโสเส
อามะพันเต
อุชิโสเส
อามะพันเต
อนาโนเส
อามะพันเต
นาศิลาชปโต
อามะพันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณวีสติวโสเส
อามะพันเต
ปริปุณันเตปัตตจีวลังอาเยนะเอสายัตเต สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังนาโค อายสมโตติสัสสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณัสสะปัตตจีวลังนาโคสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะสังโฆนาคังอุปสัมปาเทติอายสมตาติเส นะอุปชาเยนะยาสายสมโตคมตินาคสาอุปสัมปทาอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะโสตุนะหาสัญญาสานาคมติโสภาสายยาทุติยัมปิเอตมทังวัฏาเม สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังนาโค อายสมโตติสัสสะอุปสัมปทาเปโก ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณสาปตจีวลังนาโคสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะสังโฆนาคังอุปสัมปาเทติอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะยาสายสมโตคมตินาคสาอุปสัมปทาอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะโสตุนะหาสัญญาสานาคมติโสภาสายยาตาติยัมปิเอตมทังวัฏาเม สุนาตุเมพันเตสังโฆ อายังนาโค อายสมโตติสัสสะอุปสัมปทาเปโค ปริสุทโธอันตรายิเกหิธัมเมหิปริปุณสสะปัตตจีวลังนาโคสังฆังอุปสัมปทังยาจติอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะสังโฆนาคังอุปสัมปาเทติอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะยาสายสมโตคมตินาคสาอุปสัมปทาอายสมตาติเสนะอุปชาเยนะโสตุนะหสัญญาสานาคมติโสภาสายยาอุปสัมปันโนสังเคนะนาโค อายสมตาติเสนะอุปชาเยนะกามติสังคสาตสมาตุนยีเอวเมตังทารยามิ
สาธุ เอาบาตรออกเบื้องต้นนะท่านให้อุปัชฌาย์บอก อนุศาสตร์แปดประการเพื่อเป็นข้อปฏิบัติเบื้องต้นนะโดยย่อนะก็คือข้อที่ปฏิบัติได้และปฏิบัติได้กิจที่ควรทำได้เรียกกรณียกิจนะก็คือเที่ยวบิณฑบาตห่มผ้าบังสุกุลอยู่โคนต้นไม้ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่ากิจสี่ประการนี้สามารถ ปฏิบัติได้นะก็เรียกว่าเป็นตาเป็น ประธานพระธรรมวินัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนุญาตไว้ให้เป็นภิกษุทั้งหลายให้เป็นข้อปฏิบัตินะก็เรียกว่ากรณียกิจกิจที่ไม่ควรทำเรียกว่าอกรณียกิจก็คือทำแล้วขาดจากความเป็นพระห้ามโดยเด็ดขาดเพราะขาดต้องเข้าแล้วนะก็จะทำให้ไม่สามารถดำรงความเป็นพระภาวะของภิกษุได้ก็คือเสพเมถุนไม่ว่าจะผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะถือว่าเป็นข้อห้ามนะถ้าถ้าถ้าภิกษุล่วงละเมิดแล้วก็จะขาดความเป็นพระนะก็เรียกว่าสมณะนั้นก็จะสิ้นสูญไปก็ถือว่าอุปมาเหมือนกับบุรุษที่ศีรษะขาดยากที่จะเป็นมีชีวิตต่อไปได้ชั้นใดความเป็นสมณภาวะก็จะสิ้นสูญไปนะก็แล้วตอนนั้นก็คือเป็นข้อหนึ่งข้อที่สองห้ามถือเอาทรัพย์ของผู้อื่นมีค่าเกินห้ามาศกเป็นต้นไปถ้าถือเอาแล้วนะถือเอาเองก็ตามใช้ผู้อื่นถือเอาก็ตามนะถ้าทรัพย์สินเงินทองของสิ่งใดก็ตามที่เป็นของบุคคลอื่นที่มีค่าเกินห้ามาศกจะทำให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ขาดจากความเป็นพระได้เปรียบเหมือนกับใบไม้เหลืองที่หลุดออกจากขั้วก็ไม่สามารถที่จะกลับเป็นใบไม้สดเขียวได้มีชีวิตต่อไปเหมือนเดิมก็จะก็ท่านจึงเป็นข้อห้ามให้ระวังข้อที่สามนะท่านไม่เพราะท่านบัญญัติไว้ให้เป็นคนโหดร้ายโดยการไม่ให้เป็นการเบียดเบียนฆ่าสัตว์โดยมีมนุษย์เป็นต้นนะฆ่าเองก็ตามใช้ผู้อื่นฆ่าก็ตามนะจะปรุงยาด้วยวิธีใดก็ตามถ้าให้ชีวิตของสัตว์ชีวิตของมนุษย์ตกล่วงไปนะไม่ว่าจะอยู่ในครรภ์ก็ตามหรือเกิดกำเนิดออกมาแล้วก็ตาม นะเป็นองค์แห่งการที่ขาดจากความเป็นพระนะเปรียบเหมือนกับศิลาที่มันแตกเป็นสองเสียงยากที่จะประสานกันได้ชั้นใดความเป็นพระก็จะสิ้นสูญไปเมื่อเมื่อนั้นฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังข้อต่อมาข้อสุดท้ายท่านก็ห้ามเหมือนกันเป็นข้อห้ามก็คือห้ามไม่ให้พูดโอ้อวดคุณวิเศษที่ไม่มีในตนคุณวิเศษที่มีในตนคือเช่นว่าได้ฌานได้สมาธิได้สมาบัติได้นิโรธได้อะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเขามักได้ สิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณวิเศษอันที่ไม่มีในตนเป็นของที่ประหลาดฉะนั้นก็เรียกว่าเพื่อให้เขายกย่องสักการะหรือหวังลาภสักการะถึงไม่หวังลาภสักการะก็ตามแต่เพื่อให้เขายกย่องบูชาสักการะก็ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ขาดจากความเป็นพระได้ก็ต้องระมัดระวังนะก็เรียกว่าก็ต้องเพราะว่าถ้าเราขาดจากความเป็นพระเปรียบเหมือนกับตาลยอดด้วนก็ไม่สามารถที่จะต่อดำรงชีวิตต่อไปได้ฉะนั้นก็เป็นข้อห้ามสี่ประการนะข้ออนุญาตสี่ประการต่อไปยังก็จะได้บอกเป็นภาษาบาลียปุติโยทายทาปีนามปุรุโสทิฉัตเทนวพระโพเตนะสิริยัมพันเทนะชีวิตุงเอวะเมวะภิกขุเมตุนังธัมมังปุเทเสวิตวาอสมโนโหติสักยปุติโยตันเตยวะชีวังกรณียังโยตันเตยวะชีวังกรณียัง
อามะพันเต
อามะ ภันเต
เข้ากัน เตรียมตัวไปรับของถวายอุปการ สอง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 ลูกเลยสองลูก
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
ตุสัมภโรโค วินันสตุมาเตภวันวัน อายโยสุขี ทีคายุโกภวัน เพียติโยวิวันจันตุสัมภโรโค วินันสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวันสัพพิติโยวิวันจันตุสัมภโรโควินันสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเรียนสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลังโส อันตราโทสุขิโตวิรุณโห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิโส อันตราโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติปิโส อันตราโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเพหิยาติภิภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังค
ลังลาขันตุสัพ
พเทวตาสัพพสังฆาโน ภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต